สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักประวัติและข้อมูลทั่วไปของรถที่ดังมากๆในช่วงปลายยุค แปดสิบ จะเป็นคันไหนไม่ได้เลยนอกจาก Suzuki Crystal สวยหรู Suzuki Crystal เปิดตัวเมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด หรือปี พันเก้าร้อยแปดสิบแปด ณ โรงแรมเซ็นทรัลพลาซา พรีเซนเตอร์ก็คือคุณธนาพรรัตนเสน เปิดตัวที่ราคา สามหมื่นสองพันแปดร้อย บาท และ สามหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท โดยก่อนหน้าที่คริสตัลจะเปิดตัว ทุกท่านอาจจะรู้จัก Suzuki ไม่ว่าจะเป็น Suzuki Love อาร์ ซี แปดสิบ อาร์ ซี หนึ่งร้อย หรือจะเป็นรถกระเทยตัวเก่งอย่าง Suzuki Sprinter โดยในครั้งนี้ Suzuki ได้ใช้เวลาถึง สาม ปี เพื่อค้นหาข้อมูลสำหรับผลิตรถรุ่นนี้ให้ถูกใจผู้ใช้มากที่สุด โดยคริสตัลตัวแรกในปี พันเก้าร้อยแปดสิบแปด นี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ สีด้วยกันค่ะ สีขาวฟ้า สีขาวแดง สีเทาน้ำเงิน และสีดำน้ำตาลค่ะ มีการออกแบบเรือนไมล์และหน้าปัดไมล์สวยแพรวๆ เฉียบทุกตัวเลข ปรับตำแหน่งวางให้สะดวกกับสายตา ไฟหน้าสว่างส่องเข้าหาทุกจุดเป้าหมาย ด้วยการปรับแผ่นสะท้อนแสงไฟ สิบสอง โวลต์ แบบเดียวกับที่ติดตั้งกับรถยนต์ชั้นนำ ระบบสตาร์ทมี สอง ระบบ ทั้งสตาร์ทมือและเท้า ตลอดจนเบาะนั่งใหม่ สไตล์ซิ่ง และหม้อแบตเตอรี่ กล่องเก็บเครื่องมือย้ายมาอยู่ใต้เบาะทั้งสะดวกและสบาย รวมถึงไฟท้ายก็มีการออกแบบใหม่ สวยสว่างมองเห็นได้อย่างชัดเจน มาพร้อมตะกร้าพิเศษของ Suzuki ที่มีให้ท่านเลือกทั้งสีดำและสีขาว โดย Suzuki Crystal นั้น นอกจากจะมาพร้อมความสวยที่สมบูรณ์แบบแล้ว ยังมาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยสิบ ซีซี สิบสองจุดห้า แรงม้า ที่รอบ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที รีดวาล์วผลิตด้วยเรซิน ซึ่งเป็นแบบเดียวกับรถแข่ง และระบบความร้อนแบบเจ็ตคูล ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง มีการโปรโมทในเทปเพลงของร็อกเกอร์สาวค่ายแกรมมี่ คุณใหม่เจริญปุระ กับอัลบั้มแรก ใหม่ไม่ม้วน ปี สองพันห้าร้อย สามสิบสาม Crystal Chamber ถือกำเนิดขึ้น ท่อรีดแบบสปอร์ต พร้อมเปลี่ยนที่พักเท้าให้กระชับรับกับท่อไอเสีย เพื่อลดแรงสั่นสะเทือน มาพร้อมสติกเกอร์ลายใหม่เฉียบคมหรูหรา และพิเศษในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สิบ ณ สวนอัมพร ที่บูธซูซูกิยังจัดเต็มในการโชว์ SUZUKI Crystal อีกด้วย และยังมีการประกวดรถสุดสวยด้วยจินตนาการของคริสตัลและสื่อมวลชนทั่วไป มีผู้เข้าร่วมแข่งขันแน่นขนัดเลยทีเดียว ขนาดและน้ำหนัก SUZUKI Crystal มีความยาว หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ มิลลิเมตร ความกว้าง หกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันสามสิบ มิลลิเมตร ความสูงของเบาะ เจ็ดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ความยาวช่วงล้อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ความสูงใต้ท้องรถ หนึ่งร้อยสิบห้า มิลลิเมตร โดยน้ำหนักของรถรุ่น อาร์ ซี หนึ่งร้อยสิบ ซี จะหนักอยู่ที่ แปดสิบสอง กิโลกรัม และรุ่น อาร์ ซี หนึ่งร้อยสิบ ดี ซี จะหนักอยู่ที่ แปดสิบสี่ กิโลกรัม โครงรถตัวถังระบบใหม่ Suzuki Single Rectangular Frame ทำให้น้ำหนักเบา ขับขี่คล่องตัว เข้าโค้งสบาย ดูดกลืนความสั่นสะเทือนได้ดีกว่า แกร่งกล้าไม่บิดเบี้ยวง่าย เมื่อถูกแรงกระแทก และยุติปัญหาตัวถังผุง่าย สวิงอาร์มทรงเหลี่ยม ระบบกันสะเทือนล้อหน้า โช้คอัพเทเลสโคปิก ระบบกันสะเทือนล้อหลัง ตะเกียบหลัง โช้คอัพแบบไฮดรอลิก มุมเลี้ยว สี่สิบสาม องศา เบรกหน้าและเบรกหลัง แบบก้ามปูภายใน ขนาดยางหน้า สองจุดสองห้า ถึง สิบเจ็ด ขนาดยางหลัง สองจุดห้าศูนย์ ถึง สิบเจ็ด SUZUKI Crystal เป็นรถสองจังหวะ กระบอกสูบหนึ่ง ระยะชัก สี่สิบแปด มิลลิเมตร ขนาดกระบอกสูบ ห้าสิบสี่ มิลลิเมตร ความจุกระบอกสูบ หนึ่งร้อยเก้าจุดเก้า ซีซี อัตราส่วนการอัด หกจุดเก้า ต่อ หนึ่ง คาร์บูเรเตอร์ มิคุนิ วี เอ็ม สิบหก เอส เอช ไส้กรองอากาศ สารฟองน้ำแบบเปียก ระบบหล่อลื่น Suzuki ซี ซี ไอ คลัตช์แบบเปียก อัตโนมัติ ระบบ พี อี ซี เอส สี่ เกียร์ เฟืองขบกันตลอด โซ่ ดี ไอ ดี สี่สองแปด หรือ ทาคัส อโก อาเค สี่สองแปด จำนวน หนึ่งร้อยสอง ข้อ ระบบไฟฟ้า ระบบไฟจุดระเบิด Suzuki ซี ดี ไอ ตำแหน่งจุดระเบิด ยี่สิบสอง องศา ก่อนศูนย์ตายบนที่ สี่พัน รอบต่อนาที หัวเทียน เอ็น ดี ดับเบิลยู สี่ เอฟ พี ดับเบิลยู หรือ เอ็น จี เค บี พี แปด เอช เอส แบตเตอรี่รุ่น อาร์ ซี หนึ่งร้อยสิบ ซี อยู่ที่ สิบสอง โวลต์ สาม แอมป์ และ อาร์ ซี หนึ่งร้อยสิบ ดี ซี สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์ ตัวกำเนิดไฟฟ้าแมกนีโตใช้ฟิวส์ สิบ แอมป์ และความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ สี่จุดห้า ลิตร ถังน้ำมันหล่อลื่น ซี ซี ไอ หนึ่งจุดสอง ลิตร น้ำมันเกียร์ พัน มิลลิลิตร และนี่ก็เป็นความเป็นมาและข้อมูลจำเพาะของ Suzuki Crystal รถดังยุค แปดสิบ ที่ได้รวบรวมนำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่าน ก็จะเห็นได้ว่า Suzuki Crystal นั้นเป็นรถที่มีทั้งความสวย ความแรง และยอดจำหน่ายที่สูงรวมถึงมีระยะเวลาที่จำหน่ายหลายปีเลยทีเดียว ค่ะ นี่ก็เป็นอีกรุ่นที่ Suzuki มีความภาคภูมิใจ และปัจจุบันนี้ยังพบเห็นผู้ใช้ตามท้องถนนในทั่วทุกภาคของประเทศไทย รวมถึงนักสะสมและนักปั้นก็ไม่พลาดที่จะเลือกรุ่นนี้ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณรูปภาพสวยๆ จากสมาชิกกลุ่ม Suzuki Crystal ที่ส่งมาให้เพื่อเป็นรูปภาพประกอบในการทำคลิปนี้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น และฝากทุกท่านกดติดตามและ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ